คุณผู้ชมคะหนึ่งในปัญหาสำหรับผู้คนที่อยู่บริเวณชุมชนใกล้ๆกับชายหาดโดยเฉพาะที่ชุมชนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือปัญหาคลื่นกัดเซาะชายฝั่งนะคะสำหรับประชาชนในพื้นที่แล้วปัญหานี้หนักขนาดไหนและจะมีแนวทางที่จะแก้ไขอย่างไรคืนนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์ศศินเฉลิมลาภประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรค่ะอาจารย์มีคลิปจากผู้คนในชุมชนมาให้ดูด้วยนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นของอาจารย์ศักดิ์อนันต์ แกอยู่มอครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลไปดูมาช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่เนี่ยลมมรสุมตะวันออกคือลมจะพัดจากตะวันออกถ้าเรายืนอยู่ตรงชายฝั่งภาคใต้เนี่ยลมจะมาจากทะเลตะวันออกเข้ามาเลย แล้วก็ตะวันออกแล้วก็ค่อยๆไล่ไปตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็จะเป็นทะเลเนี่ยโอ้โห
สูงมากนะคะ
ครับก็คือพอ ชายฝั่งตรงเนี้ยคือถนนเลยตรงที่เรายืนกันเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยมันก็จะมีโครงสร้างป้องกันชายฝั่งเรียกกำแพงกันทะเลฮะกับซีวอลกำแพงทะเลกันไว้เพราะว่าไม่สร้างไม่ได้ เพราะว่า คลื่นมันมาขนาดนี้นะฮะมัสยิดอยู่อย่างนี้นะครับบ้านก็อยู่แบบนี้เนี่ยนะครับโอ้โหสูงล้ำครับแล้วก็กลายเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเพราะว่าพลังของทะเลมันมหาศาล
โอ้โห แต่กลายเป็นสูงล้ำซีวอลหมดเลยนะคะ แต่ก่อนสูงเท่านี้ไหมคะ
ไม่มีครับตรงนี้
คลื่นชายฝั่งแบบนี้
บ้านหน้าศาลนี่เป็นหาดทรายอย่างสวยงามถ้าหาดทรายมันเป็น slope ไปปกติแล้วไม่มีกำแพงทะเลเนี่ยครับคลื่นก็จะค่อยๆขึ้นมาพอคลื่นค่อยๆขึ้นมาเขาก็สลายพลังไป
ที่จริงจุดประสงค์ของกำแพงกันคลื่นหรือซีวอลก็เพื่อกันไม่ให้คลื่น
เข้ามาทำลายบ้านคน
ทำลายชายฝั่งแต่กลายเป็นว่าพอเป็นอย่างนี้ยิ่งทำให้คลื่นสูงขึ้นเหรอคะ
นะฮะก็จะมี2 ชั้น ก็พอคลื่นมันเจอโครงสร้างที่แข็งนะครับมันก็จะปะทะพอปะทะปุ๊บก็ยกตัวขึ้นแล้วมันจะขุดทราย พอขากลับเขาก็จะขุดทรายที่เป็นฐานรากออกกำแพงก็จะพังตามลงมา วิธีสู้ก็คือจะต้องถมหินเนี่ยอยู่ข้างนอกเป็นกองหินเป็นเกาะเนี่ยครับเพื่อป้องกันเอาไว้ อันนี้ก็ต้องทำไปเรื่อยๆกิโลเมตรละเป็น น่าจะเป็น100 ล้านบาทบริเวณที่เราตรงเห็นเนี่ยนะครับจะอยู่ทั้งประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ นะครับก็คือ
บริเวณอำเภอหัวไทรเนี่ยนะคะ
ครับอันนี้คือสงขลาอันนี้คือนครศรีธรรมราชนี่คือแหลมตะลุมพุกที่ผมบอกวันนี้สีแดงก็คือพื้นที่ที่มีการกัดเซาะ สีส้มๆนะครับก็คือพื้นที่ที่เขาสร้างไอ้ถมหินไปแล้วอะครับ มันก็จะสลับกันอย่างนี้ครับพอมีเขื่อนกันทรายเกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็จะมีการทับถมคือตะกอนก็ไหลมามีเขื่อนก็จะมีการทับถมพอทรายถูกกักโดยเขื่อนกันทรายนะครับก็ตรงนี้ก็กัดเซาะเขาก็เลยต้องถมหินไอ้ตรงที่ยังถมไม่ถึงนะครับก็ยังกัดเซาะอยู่ตรงนี้มีเขื่อนกันคลื่นนะครับตรงนี้ก็เริ่มจะกัดเซาะแล้ว นะฮะกำลังกัดเซาะต่อไปเรื่อยๆตรงที่เราเห็นเมื่อกี้ก็จะมีแนวโน้มว่า ก็จะคงจะต้องถมหินต่อไปด้านใต้นะครับตรงนี้เป็นร้อยร้อยกิโลก็เหมือนกัน
แล้วแนวทางแก้ปัญหาอย่างที่พยายามทำอยู่นี่ถูกทางไหมคะ
นะครับ คือทางวิศวะ กรมเจ้าท่าหรือท้องถิ่นเขาก็บอกมันก็เป็นวิธีเดียวเพราะว่ามันก็ อาจจะเป็นโลกร้อนน้ำทะเลสูงขึ้นโลกแปรปรวนอะไรแบบนี้ก็ต้องทำอย่างนี้ครับถมเอาให้อยู่เอาหินเขาเรียกเอาหินยันไว้วิธีแก้ปัญหาโดยง่ายกว่าและถูกกว่ามันอย่างนี้ครับไอ้ตรงคลื่นกันทรายมันเป็นอย่างนี้สมมุติดูตัวบนนะฮะดูตัวบนเนี่ยตรงเนี้ยมีการทับถมอยู่เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะข้างบนข้างด้านใต้เนี่ยทับถม ข้างบนถูกกัดเซาะ
ยังเป็นพื้นที่ทรายอยู่เนี่ยนะคะ
ใช่อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยคลองชะอวดแพรกเมืองก็มีการทับถมประโยชน์ของมันก็มีนะฮะมีก็คือว่าเรือเข้าออกได้โดยง่ายไม่มีทรายเข้าไปปิดเขาเรียกเป็น sand spit ไปปิดหน้าคลองซึ่งจริงเมื่อก่อนเขาเรียกการขุดสันดอนไงก็บอกว่าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าก็คือป้องกันไม่ให้ทรายปิดให้เรือเข้าออกได้ง่ายคนที่อยู่ในคลองก็ชอบแต่ว่าผลของเขาก็คือว่า เหนือขึ้นไปเนี่ยก็ถูกกัดเซาะยาวไปหมด แล้วก็เนี่ยต้องทำวันนี้มีผมนับลูกๆพวกนี้ไม่ถูกเลยว่ากี่เท่าไหร่นะครับก็มีประมาณเท่าที่ดูในแผนที่ของกรมทรัพยากรทางชายฝั่งซึ่งเพิ่งทำล่าสุดเนี่ยนะครับอย่างแถวแถวหัวไทรนี่ก็เนี่ย30-40 กิโลเมตรก็สัก100 ล้าน ก็เป็นสัก 3,000 ล้านแล้วต้องทำต่ออีกสีแดงนี่ต้องทำต่อนะฮะแล้วก็ทั่วประเทศเนี่ยอาจจะต้องมีทำอย่างเงี้ยอีกเพราะว่ามีเขื่อนกันคลื่นกันทรายแบบนี้เยอะแยะเลย ทางวิชาการอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าไม่รื้อตัวนี้ออกก็ควรจะถ่ายเททรายคือพอทรายมาติดตรงเนี้ยในหน้า พอพ้นหน้ามรสุมแล้วเนี่ยก็ขุดทรายตรงเนี้ย อาจจะเอาเรือสูบเข้าไปแล้วก็คืนทรายเข้าไปซะ แต่วันนี้มันยากตรงที่ว่าเขาไปทำไอ้ก้อนๆ
คือ
offshore breakwater เนี่ยการไว้ยาวเหยียดอันนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ทำไมถึงจะมั่นใจได้ว่าพอเป็นทรายแล้วเนี่ยจะป้องกันคลื่นกระทบชายฝั่งได้ดีกว่าคะ
ก็ทางวิชาทางวิทยาศาสตร์ทางทะเลหรือทางธรณีวิทยาสันฐานเขาก็สอนกันมาว่าถ้าอยากได้หาดทรายก็ต้องเติมทรายแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ คนที่ทำถมหินเขาไม่ได้ต้องการหาดทราย นะครับเขาก็คิดว่าไอ้การที่มีหินอยู่เนี่ยมันไม่ได้กระทบอะไรแต่ผมว่ามันหนึ่งมันก็ไปกระทบภูเขาด้วยนะที่ต้องระเบิดหินมาที่สองเราก็เสียภูมิทัศน์หาดทรายสวยๆเสียระบบนิเวศหาดทรายไปแล้วทั่วประเทศเนี่ยวันนี้ไอ้พื้นที่สีเขียวๆเนี่ยคือยังดีอยู่ ก็มีโครงการวันนี้ต้องเร่งป้องกันจากโครงการของพวกท่านผู้ว่าที่ลงไปปุ๊บเห็นคลื่นมา
ก็ต้องเร่งป้องกัน
ผู้ว่าไม่เคยเห็นทะเลเห็นคลื่นมาหน้ามรสุมเฮ้ยไม่ได้ต้องเอาหินลงไว้เพราะงบประมาณมันเย้ายวนแต่ว่าที่ทำแล้วก็อย่างแถวหัวหินนะฮะทำไปหมดละ แต่แถวแถวกรุงเทพบางขุนเทียนอะไรนี้เป็นป่าเลนนี่ก็ต้องป้องกันอีกแบบหนึ่ง
จะไปเอาทรายที่ไหนมา
ก็ทรายที่มา
เพิ่มได้ค่ะอาจารย์
ทรายที่มันทับถมนี่ฮะทับถมอยู่ที่ด้านใต้ของเขื่อนกันคลื่นนะครับทรายเขาจะอยู่ของเขาเป็นธรรมชาติฮะหนึ่งมาจากแม่น้ำสองมาจากการกัดเซาะหน้าผาแต่ส่วนใหญ่มาจาก เขาเรียกว่าเป็นสันดอนทรายที่อยู่ใกล้ๆฝั่งนะครับพอหน้ามรสุมทีก็เติมขึ้นมาแล้วกระแสน้ำชายฝั่งก็พามาเติมก็สะสมดุลอยู่ในระหว่างหัวแหลมแต่ละพื้นที่แต่ตรงนครศรีธรรมราชลงมาสงขลานี่ก็ ยาวหน่อยก็ฝากความหวังไว้ที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจะเอาวิธีคิดที่จะต้องเติมทรายหรือจะต้องรื้อโครงสร้างที่ไปกักทรายไว้เนี่ยนะครับออกแล้วก็พื้นที่ไหน ปากคลองไหนที่ยังไม่มีเนี่ยถ้าเกิดชุมชนอยากจะรู้ว่าอยากจะได้เขื่อนกันคลื่นจะได้เขื่อนกันทรายที่เรือเข้าออกได้ง่ายนะฮะเพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดสันดอน เขาต้องรู้ด้วยว่าผลกระทบเนี่ยก็จะกระทบถึงบ้านเพื่อนๆที่อยู่เหนือขึ้นไปอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ทางเหนือขึ้นไปก็จะรับผลกระทบ
เอาละค่ะเป็นทางเลือกนะคะซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสียปะปนกันอยู่ในแต่ละทางเลือกนะคะซึ่งก็คงจะต้องขบคิดว่าแนวทางไหนจะเหมาะสมที่สุดในการป้องกันคลื่นกัดเซาะชายฝั่งค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ศศิมากค่ะ
ขอบคุณครับ